อืม
พังผืดที่พูดถึงคือจะทำให้เขาดูดได้ยากขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่เพราะว่าผังผืดมันเวลาลิ้นเรามันจะตวัดได้เนาะทีนี้มีผังผืดตรงข้างล่างอ่ะมันจะยึดให้เขาตวัดลิ้นไม่ได้
อ๋อครับครับ
ใช่แล้วก็ตอนโตอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เขาพูดไม่ชัดได้เนาะ
ครับ อืม
เพราะการกระดกลิ้นของเขาแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวปรึกษาคุณหมออีกทีก็ได้นะคุณพ่อ
ครับ
อืม
อืม เหมือนอมไว้เฉยๆมันยังไม่ดูดแล้วเนี่ย
ว่า ใช่ หนูไม่ดูแล้วล่ะคะ
โอ้โหอมไปเฉย
หืม ไงลูก
นี่ดูดแล้ว
อืม
อ๋อเนี่ยนี่ดูดแล้วดูดแล้ว
ดูดแล้ว
อ๋อ
ดูดแล้วนะคะ
สะอึกด้วย
อืม ดู น่าจะเหนื่อยเมื่อกี้ร้องเยอะ
อือ
เพราะว่าปกติอะเขาจะดูดดูดหยุดหยุดเนาะคุณแม่
อือเหมือนจะหลับมากกว่า
ใช่ตอนหยุดก็คือพักเหนื่อยพักหายใจแล้วก็
อือฮึ
แรกเกิดอะค่ะเขาจะติดหลับโอ้ลูก
อืม
อืม ไง อืม คุณแม่จะเน้นเป็นนมแม่100%ไหมหรือถ้าคุณแม่กลัวเขาไม่อิ่มเนี่ยถ้าคุณแม่ให้เสริมได้เราก็จะรับเขาไปเสริมแต่ถ้าคุณแม่ไม่ให้เสริมจะเอาเป็นนมแม่อย่างเดียวเงี้ยค่ะเราจะเอาน้องไว้ที่ห้อง อืม
เอานมแม่อย่างเดียว
นมแม่อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เขาอยู่ที่ห้องตลอดเลยนะแล้วก็ถ้าอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวมาสอนคุณพ่อเข้าเต้า
อืม
เนาะเพราะเขาจะหิวบ่อยเพราะน้ำนมเรายังไม่มาเลย
อือฮึ
อืมนั่นแหละเขาจะหิวบ่อย
อืม
อาจจะร้องทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยค่ะเพราะว่าโดยปกติเด็กถ้าเขาอิ่มเขาจะ หลับได้2-3ชั่วโมงอืม
อือ
อืม
ถ้ากินไม่อิ่มก็จะร้องที
ใช่เขาจะหิวบ่อยถ้าเขาหิวเมื่อไหร่ก็คุณแม่ก็ให้เขาเข้าเต้าได้ตลอด
อือฮึ อืม
เนาะอืมเดี๋ยวมาสอนคุณพ่อ
โอ้ยดูดเก่งดูดเก่ง
เพราะว่าวันเนี้ยเขาจะเดี๋ยวคุณนี้คุณ